เฮ้ยหยุดก่อนโรงแรมไม่ให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามา
ขอโทษนะนึกว่าสนามม้าติดแอร์โอ้โหหรูหราหมาเห่า
จับเขา
นิ่งเหมือนยืนตายเยอะ
เฮ้ยไม่มีอะไรเว้ยมีแต่ม้ายืนตายไปหาที่อื่น
ครับทำไมต้องยืนตาย กระต่ายแดงเลิกตายมาเร็ว
รู้จักผู้ชายคนนั้นกับม้าของเขาไหมถ้าพูดถึงหนังฮ่องกงช่วงนั้นปรมาจารย์หลัวถือว่าเป็นสตันแมนเบอร์หนึ่ง
มาช่วย ไป สตันแมน101คืออาจจะฉกบัตรยังไงไม่ให้โดนพระเอก
ผมไม่อยากเรียนแล้ว
ต้องเรียนย่อตัว
ปรมาจารย์หลัว
เย้ยชักโหดเหมือนโกรธใครมา
วันนี้ผมจะเอาม้าคุณไปเป็นหลักประกัน
อ้าวแล้วถามมันหรือยัง
อาจารย์ คุณอาจต้องการทนายความเก่งๆ
และน่ารักด้วย
อาจารย์ถ้าเราแพ้คดีจะทำยังไงล่ะครับ
เฮ้ย ฝึกอันนี้ไว้เผื่อได้ใช้เวลาแพ้คดีโอ้รู้สึกคันเหมือนเจ้าหนี้มาทวงเงิน
ปรมาจารย์หลัวพวกคุณใจเย็นๆก่อนนะ
พ่อหนูน่ะ เขาทำงานแบบไหนล่ะคะ
งานง่ายๆ แอคชั่น กระโดด ขาหักเข้าโรงพยาบาลยุคของคุณมันผ่านไปแล้ว
สตันแมนไม่มีคำว่าทำไม่ได้
ฉันเสนอให้เงินตั้ง2 ล้านยังไม่เอาอีกเหรอดูเหมือนปัญหาคงไม่ใช่เรื่องเงินสินะ
เฮ้ยยอด ช่วยด้วยม้าแต่ มังกรบินม้าดีดกะโหลกนั่น ควบสู้ฟัดสตันแมนตัวจริงต้องบ้าระห่ำสุดชีวิตเอาละกระโดดแบบบ้าระห่ำโอ้ระกำจริงๆ